ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหวังพาทีมชาติไทยเก็บชัยชนะเหนือญี่ปุ่นให้ได้ในค่ำคืนนี้นะครับเพื่อโอกาสผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก ครับ เวลา สองทุ่มครึ่งวันนี้ตามเวลาประเทศไทยทัพนักเตะทีมชาติไทยจะลงสนามเป็นนัดที่สองของศึกฟุตบอลอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก รอบแรกสาย บี พบกับทีมชาติญี่ปุ่นที่สนามแกรนด์ฮามัดกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ โดยนัดแรกทีมชาติไทยเสมอกับซาอุดิอาระเบียหนึ่งประตูต่อหนึ่งขณะที่ญี่ปุ่นชนะเกาหลีเหนือหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้เกมนี้นักเตะไทยจำเป็นต้องเก็บชัยชนะเพื่อโอกาสเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายแต่หากเสมอหรือแพ้ก็ยังได้ลุ้นในนัดสุดท้ายกับเกาหลีเหนืออีกครั้ง
ท่านผู้ชมครับผมมาอยู่ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ครับฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมชาติไทยเปิดเผยว่าถึงตอนนี้นักเตะทุกคนพร้อมลงสนามซึ่งเป้าหมายคือการเก็บสามคะแนนแต่หากได้แค่หนึ่งแต้มก็ถือว่าไม่เสียหาย
วันนี้เป็นนัดที่สอง ทีนี้เรามาดูทีมชาติญี่ปุ่นกันบ้างครับคู่แข่งของเราเป็นแชมป์กลุ่มไอ
แมตช์แรกเราได้มาหนึ่งแต้มนะครับก็ เด็กๆทุกคนก็มีขวัญกำลังใจที่ดีนะครับกับญี่ปุ่นเนี่ยแน่นอนนะญี่ปุ่นเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แล้วเอาชนะเกาหลีเหนือมา หนึ่งศูนย์ นะครับภาพโดยรวมแล้วเนี่ยเขาเล่นเป็นระบบนะครับเขามีการสอดสอดซ้อนกันได้ดีตั้งแต่หน้ากลางหลังเลยฉะนั้นพรุ่งนี้เราจะต้องต้องเจอสถานการณ์โดน pressing แดนบนนะครับเราจะต้องทำยังไงให้เขาเรียกว่า overcome pressing นะครับนะเอาชนะได้ ในในเกมที่จะเกิดเปิดเกมรุกนะครับฉะนั้นในตรงนี้นะวันนี้ก็เป็นการทบทวนนะครับก็คิดว่าด้วยขุมกำลังที่เรามีอยู่นะครับก็น่าจะทำผลงานได้ดีนะพรุ่งนี้เราก็ ตั้งใจจริงๆว่าบอกน้องๆว่าพรุ่งนี้เนี่ยอย่างน้อยต้องมีหนึ่งแต้ม นะครับเพราะว่า ไม่ใช่งานงานงานง่ายนะครับแต่ก็เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
อะไรที่เป็นอันตรายของญี่ปุ่นไปดูกันครับ
ทั้งนี้สิบเอ็ดคนแรกที่คาดว่าจะลงสนามของทีมชาติไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงจากนัดแรกหนึ่งคนคือนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมลงสนามมาแทนเจมส์รบสำเภาดี
ทีมที่ได้แชมป์รองแชมป์และอันดับที่สามจะเป็นตัวแทนของเอเชีย
พร้อมสลับตำแหน่งด้วยการให้นฤบดินทร์ไปยืนปีกขวา
ไปแข่งขันฟุตบอลในโอลิมปิกเกมส์ที่นครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลในช่วงเดือนสิงหา
และให้ประกรณ์เปรมพักมาทำเกมทางด้านซ้ายพร้อมดันพินโยอิมพินิจไปยืนกองหน้าแทนเจนรบ โดย สิบเอ็ด คนแรกของไทยในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูสมพรยศแบ็คขวาทริสตองโดแบ็คซ้ายพีรพัฒน์โนชยาคู่เซ็นเตอร์ฮาล์ฟธนบูลเกษารัตน์กับอดิศรพรหมรักกองกลางตัวรับใช้ชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์กองกลางตัวรุกทิติพันธ์พ่วงจันทร์กับเมสซี่เจชนาทิพย์สงกระสินริมเส้นฝั่งขวานฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมริมเส้นฝั่งซ้ายประกรณ์เปรมพักและกองหน้าตัวเป้าพินโยอินพินิจ ขณะที่ญี่ปุ่นหากชนะเกมนี้จะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายทันทีซึ่งคาดว่าเกมนี้จะส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามครบครันนำโดยนากาจิมะโชยะปีกซ้ายหมายเลขสิบทาคุมิ มินามิโนะปีกขวาที่เล่นอยู่กับซาบัวทีมในลีกออสเตรียและมาซาชิซูซูกิกองหน้าลูกครึ่งญี่ปุ่นจาเมกา เหลือเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงนะครับที่ทัพนักเตะทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งแฟนบอลชาวไทยสามารถส่งแรงใจมาเชียร์ได้ครับวันชัยไกรศรขจิตถ่ายภาพทางวัดเอกฉัตรรายงานจากกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ครับ